เมื่อยหลายพี่น้อง ไปสอนกุ้ง กุ้งก็บ่ถืก โอ้ย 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 หยุดหยุดหยุด บ่ต้องย่างมา ดำปิดปี้เบิดละ แดด แดด ความเว้าแล้วว่ามันสิหนาว มันสิหนาว มันบ่แน่ เออ ถ่ายกอให้เบิ่ง เกาะกลางน้ำ ที่นาตาอำกับยายสอน เพิ่นพาอยู่แต่อยู่แต่น้อยเพิ่นพี่น้อง ต้นหมากทัน เพิ่นบักมันออกบ่ อันนี้ต้นมะเขือเทศ เอ้ย มะขามเทศตัวนี้ เพิ่นเอางัวมาปล่อยไว้ เมือแล้วเด้อค่ะ ลูกหลานมาเยี่ยมยามเอาบุญมาฝาก บ่ได้เว้ย โอ้ย หมากมะลุม หมากยม หมากยมบ่เป็นหมาก โอ้ เป็นหมากอีตัวนี้ พูนหมากมัน หมากยมหวาน โอ้ ใบมันคือเป็นตาบ่เป็นตากะไปไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้